มะละป่าข้าวแบบเบี้ยว แอครับ
อาลุงสวัสดิ์ชี้หน่อยตัวไหนเป็นผักอะไร
อันนี้ ผัก อะไรนะ มะละมะละป่าไม่ใช่มะละปลูกนะมะละป่ามาออกมันในป่าเองครับ
อือฮึ
ครับ
มะละป่าไม่ใช่มะละปลูกอันนี้ผักอะไรนะ
ไม่ใช่ ข้าวบะเบี้ยวครับ
บาเบี้ยว
บะเบี้ยว
อ่าฮะ
ข้าวบะเบี้ยว อันนี้ผัก
ปีละครั้ง
ปีละครั้งครับ
โอเค
อันนี้มันก็ปีละครั้งกันในในป่าเนี่ย
อันนี้ใครๆก็รู้จัก
อันนี้ผักกูดครับ
อือฮึ
อันนี้หัวละแอครับ
ผลแอนนี้เป็นพืชตระกูลน่าจะเป็นแนวแบบ ตระกูลข่าป่านะกินแล้วระบาย
ใช่ ลำใบท้อง
แก๊สสบายท้องแล้วก็
ครับ อันนี้หน่อไม้
หน่อไม้สดๆเขาเรียกไม้บงหรือไม้
ครับไม้สดๆอันนี้ไม้ซางครับไม้ซางฝาไหม้ครับ
ไม้ซาง อืม
มาออกที่ฝาไหม้
อ๋อไฟไหม้เสร็จแล้วมันออก โอเค